เรามาดูกันต่อในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ในเรื่องของแรงนะครับ แรงลัพธ์นะครับ แรงลัพธ์เนี่ยคำนี้มันก็คือแปลว่าผลลัพธ์นะครับ แรงลัพธ์มีแรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงย่อยนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ นี่ ผลักตู้นะครับ สองคนช่วยกัน คนหนึ่งออกแรง แปดสิบ นิวตันนะครับ อีกคนหนึ่งออกแรง ยี่สิบห้า นิวตันนะครับ ผลักไปมันต้องมีทิศทางนะครับ อ่า แรงคือปริมาณเวกเตอร์นะครับ มีทั้งขนาด แล้วก็ ทิศทาง นะครับ แรงคือปริมาณเวกเตอร์มีทั้งขนาดและทิศทาง ดังนั้น แรงลัพธ์ก็เกิดจากการนำแรงของสองแรงมานะครับ อ่า เราเขียนไป แรงลัพธ์เท่ากับ ผลรวม ของแรง เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า บวก แปดสิบ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ หนึ่งร้อยห้า หน่วยเป็นนิวตัน นะครับ เพราะฉะนั้นเลยต้องบอกว่า แรงลัพธ์ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า นิวตัน มีทิศ ไป จาก ตะวันออก ไป ตะวันตก นะครับ <coughs> อ่ะ ทีนี้ขอยกตัวอย่างอีกอันนึง นะครับ ขอยกตัวอย่างอีกอันนึง สมมุติมีรูปแบบนี้ นะครับ สมมุติมีรูปแบบนี้ แล้วแต่ละคนออกแรง อ่า มีออกแรงสี่ด้านเลย อ่ะ ออกแรงสี่ด้านเลย ด้านนี้สองนิวตัน ด้านนี้สองนิวตัน ด้านนี้ห้านิวตัน ด้านนี้สามนิวตัน นะครับ ทีนี้ เราจะต้องดูว่าเอาแรงที่อยู่ในแนวเดียวกัน เนี่ย แนวใครแนวมัน นะครับ ทีนี้อีตัวแรงตัวนี้เนี่ย แรงตัวนี้เนี่ย มันมีค่าเท่ากัน ใช่ไหม มันเป็นทิศตรงกันข้ามกัน สองลบสองก็เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปคิด เราก็มาคิดตัวนี้ละเนี่ย เหลืออะไร เหลือห้ากับสาม ใช่ไหม ห้ากับสามเนี่ย ห้า ห้าลบสามเหลือสอง เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ของข้อนี้ก็คือทิศจากซ้ายไปขวา แรงลัพธ์คือสองนิวตัน อ่า โอเคนะ อย่าโดนหลอกนะ อย่าโดนหลอก อันนี้คือ ตัวอย่างนี้คือไปในทางเดียวกันใช่ไหมครับ ตัวอย่างของครูแชมป์อันนี้คือ เป็นคนละทิศทางนะครับ เราจะต้องสังเกตว่าถ้าไปทางเดียวกัน เอามาบวกกัน ถ้าเป็นคนละทิศทางเอามาลบกันนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าอย่างเล่นชักเขยอเนี่ย ถ้าอย่างเล่นชักเขยอเนี่ย ชักเขยอก็คือคนหลายคน คนหลายคนมาช่วยกันใช่ไหมอ่ะนี่คนที่หนึ่งคนที่สองอ่ะฝั่งน้ำเงิน ฝั่งแดงมีสามคนอย่างเงี้ย นี่ออกแรงมาทางนี้ก็มีสามแรง ฝั่งน้ำเงินก็ออกแรงมาทางนี้ก็มีสองแรง มันอยู่ที่ว่าแรงฝั่งไหนจะมีค่ามากกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าหนึ่งร้อยสิบหกกัน